สวัสดี ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ อยากอ่านเรื่องผี ค่ำคืนนี้ผมจะหยิบยกเรื่องราวนำมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันกับ เรื่อง เตือนก่อนตาย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมารับฟังกันได้เลยครับ
อุบัติเหตุเป็นสิ่งที่ยากจะคาดเดาได้ล่วงหน้าแม้เราจะป้องกันและไม่ประมาทแค่ไหน แต่บางครั้งมันก็อยู่นอกเหนือการคำนวณของเราได้ ของแบบนี้บางครั้งมันก็เป็นเรื่องของดวงเหมือนกันนะครับ ผมเคยมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเขาเป็นคนที่ขับรถไม่เร็วระมัดระวังอย่างดีจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็เปิดไฟเลี้ยวทุกครั้ง ดีกว่าอีกหลายคนที่ซื้อไฟเลี้ยวมาติดให้รกรถแต่แทบไม่เคยใช้เลย เรียกได้ว่าเป็นคนขับรถที่มารยาทดีมากๆคนหนึ่ง แต่เชื่อไหมครับว่าแม้เขาจะระวังขนาดไหนก็ยังเกิดอุบัติเหตุได้ บางทีเขาจอดรถอยู่เฉยๆยังโดนคนเข้ามาชนจนได้ บางทีก็รุนแรงจนต้องเข้าไปนอนโรงพยาบาลนอนให้หมอตรวจอาการเหมือนกัน อย่างครั้งหนึ่งเขาจอดรถติดไฟแดงอยู่ดีๆ ก็โดนรถเมล์เบรกแตกวิ่งเข้ามาอัดทางท้ายรถ ความแรงของการชนทำเอาเขากระเด็นไปกระแทกกับพวงมาลัยหน้ารถจนเป็นรอยเขียวช้ำไปทั้งหน้าอก และก็ต้องไปนอนโรงพยาบาลให้หมอตรวจ ตรงกันข้ามกับเพื่อนผมอีกคนไอ้คนนี้เป็นคนที่ขับรถได้นรกมาก เรียกได้ว่านรกส่งมันมาขับจริงๆ มันเป็นพวกชอบรถแข่งมากเวลาอยู่ในถนนจริงมันเลยคิดว่าตัวเองเป็นนักแข่งในสนาม ขับปาดซ้ายปาดขวาหน้าหวาดเสียวมาก แต่เชื่อไหมครับมันไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยสักครั้งมีเฉียดเฉียดเฉียวเฉียวบ้างแต่มันก็รอดมาได้ทุกครั้ง เห็นไหมครับว่าเรื่องแบบนี้มันยากจะบอกได้จริงๆ แต่ถึงอย่างไรคนเราก็ไม่ควรตั้งอยู่ในความประมาท เพราะอุบัติเหตุนั้นเกิดขึ้นได้เสมอ และเกิดขึ้นได้กับทุกคนไม่ว่าจะยากดีมีจนอย่างไร ผมเคยเป็นคนหนึ่งที่คะนองและมั่นใจในฝีมือการขับรถของตัวเอง และไม่ค่อยจะระวังเท่าไหร่นัก เวลาขับรถก็ชอบทำนั่นทำนี่ไปเรื่อยๆได้ว่าขับรถแบบประมาทเต็มที่ แต่อุบัติเหตุครั้งหนึ่งก็ทำให้ผมจำไปตลอดชีวิตและเลิกที่จะขับรถแบบนั้นอีกเลย วันนั้นผมต้องไปรับงานที่จังหวัดชลบุรี เลยคิดว่าน่าจะหาเพื่อนนั่งรถไปด้วยกัน ผมเลยโทรไปชวนเพื่อนคนหนึ่งให้นั่งรถไปด้วยกัน ไอ้น้อยพรุ่งนี้ว่างเปล่าวะ ว่าง ทำไมวะ ไปชลบุรีเป็นเพื่อนกูหน่อยดิกูต้องไปรับงานเขา เออเอาดิว่างๆ แต่ไม่ช่วยหารค่าน้ำมันนะมึง เออ งบบริษัท วันรุ่งขึ้นผมขับรถไปรับน้อยที่บ้านมัน และก็มุ่งหน้าออกเส้นมอเตอร์เวย์ไปจังหวัดชลบุรี ตั้งแต่สายๆไปถึงที่หมายของผมก็ตอนเที่ยงพอดี งานนั้นยากกว่าที่ผมคิดไว้กว่าจะเสร็จงานก็เกือบ3 ทุ่มแล้ว แต่ก็รีบตีรถกลับกรุงเทพเลย เพราะวันรุ่งขึ้นน้อยต้องไปทำงานไม่สามารถอยู่ค้างได้ ขับรถไหวหรือเปล่า น้อยถามผมด้วยความเป็นห่วง เพราะเห็นว่าผมทำงานเหนื่อยทั้งวัน ทีแรกผมก็คิดว่าจะเปลี่ยนให้น้อยมาขับแล้ว ตัวผมจะงีบหลับสักนิดแต่คิดไปคิดมาว่าขับรถแค่ชั่วโมงกว่าก็ถึงแล้ว คงไม่เป็นไรมั้ง และนั่นเป็นความประมาทที่ผมคาดไม่ถึงว่ามันจะส่งผลเลวร้ายมากๆ ผมขับรถกลับมาตามถนนมอเตอร์เวย์เหมือนตอนขามาแต่ขากลับถนนมืดมาก อย่างที่รู้กันว่า ถนนสายนี้มักจะไม่ค่อยเปิดไฟ แถมยังมีการทำถนนมาตลอดทางด้วย แรกๆน้อยก็นั่งคุยกับผมมาเรื่อยๆ แต่พักเดียวเขาก็เผลอหลับไป ทิ้งให้ผมขับรถอยู่คนเดียว ผมเผลอหลับในแต่ยังดีที่ตั้งสติขึ้นมาทัน ผมพยายามหาวิธีแก้ง่วงเปิดวิทยุฟังเพลงไปเรื่อยๆ และอีกครั้งที่ผมเผลอหลับใน ผมเริ่มรู้ตัวว่าไม่ไหวแน่แต่เห็นป้ายด้านข้างบอกว่าใกล้ถึงจุดพักรถแล้ว ผมเลยตัดสินใจว่าจะอดทนขับไปให้ถึงตรงนั้นแล้ว ค่อยเปลี่ยนให้น้อยมาขับระยะทางแค่ 2-3 กิโลเมตร ผมน่าจะขับไหว แต่ความง่วงก็ทำเอาหนังตาผมหนักจนรั้งไว้ไม่อยู่ ผมเผลอหลับในอีกครั้ง แต่คราวนี้พอลืมตาขึ้นมาผมเห็นว่าตรงหน้าผมเป็นป้ายไม้ที่บอกว่ามีการซ่อมแซมถนนอยู่ ผมหักรถกลับกระทันหัน รถเกิดเสียหลักหมุนเป็นวงกลมชนเข้ากับแท่งปูนข้างถนนอย่างแรง ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากเหตุการณ์ตั้งแต่ผมลืมตาขึ้นมา หักหลบจนรถชนเข้ากับข้างทางคิดแล้วไม่น่าจะเกิน3 นาที แต่ผมกลับรู้สึกว่ามันนานแสนนาน ผมนั่งเจ็บอยู่ในซากรถเข็มขัดนิรภัย ช่วยให้ผมไม่หลุดกระเด็นไปนอกรถ ผมยังลืมตาไม่ขึ้นแต่ได้ยินเสียงผู้คนรอบข้างที่ส่งเสียงโวยวายกันยกใหญ่ ไอ้น้อย ผมนึกขึ้นได้ว่าน้อยหลับอยู่ข้างผมไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง ผมค่อยๆลืมตาและพยายามหันไปมองฝั่งที่น้อยนั่งอยู่ด้วยความลำบาก ไอ้น้อยกูขอโทษ ผมอยากจะร้องตะโกนออกมาให้ดังที่สุดในชีวิต ภาพของเพื่อนที่นอนจมกองเลือดถูกอัดติดกับรถและปูนข้างทาง สภาพของน้อยแทบจะเป็นกองเนื้อกองหนึ่งที่ผมไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าตรงนั้นเคยเป็นที่ที่เพื่อนของผมนั่งอยู่ ไอ้น้อยกูขอโทษ กูขอโทษ น้ำตาผมไหลไม่หยุดปากก็พร่ำบอกขอโทษน้อยไม่หยุด ไม่น่าเลยเป็นเพราะผมแท้ๆเพื่อนผมถึงต้องมาตาย ทำไมผมถึงไม่ระวังทำไมถึงได้ประมาทแบบนี้ เสียงไซเรนดังเข้าใกล้มาเรื่อยๆมีคนพยายามจะช่วยผมออกไปจากซากรถแต่ผมไม่อยากออกไป ผมยังขอโทษน้อยไม่พอ อย่าพาผมออกไป เสียงสวดมนต์ในศาลาดึงสติผมให้กลับมาอีกครั้ง คืนนั้นหลังจากที่ผมได้รับการช่วยเหลือออกมาจากซากรถได้พวกเขาพาผมไปส่งโรงพยาบาล หมอพยายามช่วยปฐมพยาบาลผมอย่างเต็มที่ ผมโชคดีที่เจ็บไม่มากแต่ไอ้น้อยไม่โชคดีเหมือนผม ด้านที่รถกระแทกเข้ากับปูนเป็นด้านที่น้อยนั่งอยู่ ความแรงของรถที่กระแทกเข้าอย่างแรงทำเอาน้อยเสียชีวิตคาที่ กระดูกหักแทบทั้งตัว ผมนั่งมองรูปน้อยที่ตั้งอยู่หน้าโลงเสียงพระสวดที่อุทิศส่วนกุศลไปให้น้อยทำเอาผมน้ำตาไหล เพื่อนๆหลายคนพยายามปลอบใจบอกว่า มันเป็นอุบัติเหตุไม่มีใครว่าผมที่ทำให้น้อยต้องตาย แต่ผมรู้ดีว่ามันเป็นความผิดของผมเต็มๆ เพราะถ้าผมไม่ประมาทไม่คิดว่าตัวเองเก่ง ยอมให้น้อยมาขับรถแทนผม เหตุการณ์แบบนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นหรือไม่น้อยก็อาจจะไม่ตาย งานเผาศพถูกจัดขึ้นในอีก3 วันถัดมาบรรยากาศของความเศร้า และการลาจากทำเอาผมต้องหลั่งน้ำตาอีกครั้ง ผมเห็นแม่ของน้อยยืนร้องไห้ตอนที่เห็นร่างของลูกตัวเองกำลังค่อยๆเคลื่อนเข้าเตาเผา ผมเดินไปหาแม่น้อยและก้มลงกราบพร้อมกับบอกขอโทษที่ผมเป็นต้นเหตุให้น้อยต้องเสียชีวิต แม่ของน้อยก็ดีท่านไม่โกรธหรือต่อว่าผมเลยสักนิด ผมกอดขาแม่และก็ร้องไห้ไม่หยุด เรื่องของน้อยทำให้ผมกลัวการขับรถไปอยู่พักใหญ่ๆ รถที่โดนชนก็ซ่อมเสร็จแล้ว แต่ผมก็จอดไว้ที่บ้านไม่ค่อยได้เอาออกไปไหน เพราะเวลาเห็นมันทีไรมันทำให้ผมนึกถึงน้อยทุกที แต่วันหนึ่งผมก็จำเป็นต้องกลับมาใช้รถคันนั้นอีกครั้ง เพราะผมต้องออกไปต่างจังหวัดเพื่อรับงานและรีบกลับมาให้ทันดังนั้น ผมเลยต้องขับรถไปด้วย วินาทีแรกที่ผมนั่งบนรถนั้นหน้าของน้อยก็ลอยมา ผมพยายามบอกตัวเองว่าเหตุการณ์มันผ่านไปแล้ว ผมต้องทำใจ ผมขับรถไปรับงานจนเสร็จทุกอย่างปกติดีจนถึงตอนกลับ ตอนนั้นเวลาประมาณ5 ทุ่มกว่าๆผมขับรถมาคนเดียว มีเพียงเสียงวิทยุในรถเป็นเพื่อนแก้เหงา ผมหลับในอีกครั้ง ผมพยายามบอกตัวเองว่าอดทนไว้ห้ามหลับเด็ดขาด และก็นึกถึงอุบัติเหตุครั้งนั้นขึ้นมา ผมรู้ดีว่าไม่ควรฝืนตัวเองต้องหาที่นอนพักก่อนดีกว่า แต่มองสองข้างทางไม่มีที่จะให้ผมจอดรถเพื่อพักนอนได้เลย ถนนไม่มีไหลทางและก็มืดมากด้วยต้องอดทนอีกนิด ผมขับต่อไปเพื่อหาที่พอจะจอดพักได้ ไม่ไหวแล้วผมจะลืมตาไม่ไหวแล้ว ตื่น มึงห้ามหลับนะ ผมมั่นใจว่าเป็นเสียงของน้อยแน่ผมจำเสียงของมันได้ดี พอผมลืมตาขึ้นมาผมก็เห็นว่าถนนข้างหน้ามีการตั้งป้ายซ่อมแซมถนนอยู่ แต่มันมืดมากไม่มีไฟสักดวงโชคดีที่ผมเห็นก่อนไม่งั้นก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุอีก ผมรู้แล้วว่าน้อยเป็นห่วงเลยมาเตือนผม และผมก็ตาสว่างสามารถขับรถกลับมาถึงบ้านได้อย่างปลอดภัย ผมลงจากรถและยืนมองรถอยู่พักหนึ่งในใจผมก็นึกถึงน้อยและพูดขึ้นว่า ขอบใจมากนะน้อยที่เป็นห่วง ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่า แต่เหมือนผมจะได้ยินเสียงของน้อยลอยมาตามลม พร้อมกับบอกผมว่า ไม่เป็นไรเพื่อน เราอโหสิกรรมให้นายแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องโหลของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวความหลอนในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ